สวัสดีค่ะ เพลงลลิสาของน้องลิซ่าตอนนี้ติดอันดับหนึ่งบน iTunes ไปแล้ว 102 ประเทศนะคะ โดยประเทศล่าสุดที่ขึ้นอันดับหนึ่งก็คือเบอร์มิวดาซึ่งถือว่าเป็นเพลงโซโล่แรกเลยที่ทำสถิตินี้ได้มากที่สุดโดยศิลปินหญิง K-POP นะคะ แล้วก็ศิลปินหญิงเอเชียคนแรกในประวัติศาสตร์เลยนะ โดยมีเพียงแค่ 2 ศิลปินเท่านั้นนะคะที่ทำได้ก็คือคุณแม่ Adel กับเพลง Hello ที่ครองสถิตินี้มานานถึง 7 ปีเลย และล่าสุดก็เป็นน้องลิซ่าค่ะกับเพลงลลิสาที่เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2021 ที่ผ่านมาค่ะ ก็ปีกว่าๆเองนะ น้องก็สามารถสร้างประวัติศาสตร์นี้ได้เร็วมากๆเลยค่ะ ยืนเคียงคู่กับคุณแม่ Adel นักร้องซูเปอร์สตาร์ดังระดับโลกสุดยอดจริงๆเลยค่ะ น้องเก่งมากๆเลย นี่เพียงแค่อัลบั้มโซโล่แรกโซโล่เดียวของน้องลิซ่าเท่านั้นนะคะ ก็ยังสร้างสถิติเอาไว้เยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นบนชาร์ตเพลงต่างๆ ยอดสตรีมมิ่งทั้งใน Spotify Apple Music หรือ YouTube Music นะคะ รวมถึงยอดวิวที่โหดมากๆ ตั้งแต่วันแรกที่ปล่อยอัลบั้มออกมาเลย จนได้บันทึกลงสถิติโลก Guinness Book of World Record เลยนะคะ ว่าเป็นมิวสิกวิดีโอของศิลปินเดี่ยว ที่มียอดเข้าชมสูงสุดภายใน 24 ชั่วโมงแรกสูงถึง 73.6 ล้านวิว โค่นแชมป์เก่าเพลง Me ของคุณแม่ Taylor Swift ที่ทำเอาไว้ 65.2 ล้านวิวในปี 2019 นะคะ และเพลงลลิสาของน้องลิซ่ายังการันตีด้วยรางวัลใหญ่จากงาน MTV Video Music Award 2022 ด้วยว่าเป็น Best Music Video K-pop อีกด้วยนะคะ แอดก็ขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยนะคะ กับสถิติใหม่ในวันนี้ปังมากๆเลย เพื่อนๆคนไหนอยากร่วมแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ส่วนคลิปนี้แอดไปก่อนนะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ